สวัสดีครับผมฤทธิเดช ช.วิมลศิลป์หรือเกียรติทรงฤทธิ์
วันนี้กลับมาเจอกับลูกขวัญอีกครั้งอะนะวันนี้มีมีเข็มขัดด้วยเหรอ
ใช่ ใช่จริง
อ๋อเรามีกี่เส้นแล้วในตอนนี้
ตอนนี้มีสองเส้น
สองเส้นนี่ก็เป็นเส้นที่สามนะล่าเส้นที่สามนะแล้วลูกขวัญแล้วเราเจอกันมาครั้งหนึ่งวันนั้นร้อยเท่าไหร่ที่เจอกัน
ร้อยสิบแปดถ้าจำไม่ผิด
กี่นานนะไม่นานไหม
นานแล้ว
นานแล้วนะวันนี้ก็กลับมาเจอกันที่พิกัดร้อยยี่สิบกับร้อยยี่สิบเอ็ดเหรอ
ครับ
มีต่อน้ำหนักไหม
ต่อปอนด์หนึ่ง
ต่อปอนด์หนึ่งว่าเช้าลงมาเกินเท่าไหร่
เกินจุดสามครับ
ตอนนี้ผ่านแล้วนะ
ผ่านแล้ว
ซ้อมอยู่กับพี่เบนเกียรติทรงฤทธิ์นะนะซ้อมมากี่วัน
ใช่ วันนี้ก็ไฟล์นี้ก็ซ้อมซ้อมมาประมาณสามอาทิตย์ได้
ครับ
ใช่
คือร่างกายรอบนี้ถือว่าปึ๊กเลยนะ
เต็มที่ครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักของเราปล่อยๆครับ
ห้าเก้า
ปีนี้อายุ
ปีนี้อายุสิบแปด
เรานี่ประเภทฝีมือแข้งซ้าย
ใช่ ครับ
ของเขามีอะไรบ้างลูกขวัญที่เราชกกันมา
เขาก็ มีลูก มีเหลี่ยมมีกินทรงครับ
มีลูกกวนมีลูกจุกจิกนะ
ใช่
เราก็ต้องใช้แข้งซ้ายนะ
ครับ
วันนี้แข้งซ้ายน่าจะทำงานนะ
ครับ
อ่าล่าสุดชกไว้ที่
ล่ำเนินครับ
วันนั้นเป็นไง
แพ้ฉัตรพลอยมา
แล้วก็ <laughs> ที่หลังเกมที่มีดราม่านะแล้วก็อีกอีกไฟหนึ่ง
ครับ อ่าละไอไฟอีกไฟหนึ่งก็ต่อยวันมา
อ่าต่อยวันก็แพ้มา
ใช่
แล้วอีกครั้งหนึ่งมวยห้ายก ชนะไหม
ถ้า มีห้ายกก็ชนะประจักษ์เพชรมา
อ่าคือสามไฟนี่คือชกทุกเวทีเลยชนะมาหนึ่งไฟนะวันนี้ร้อยยี่สิบนี่โอเคไหม
ครับ ก็
ใหญ่ไหม
ใหญ่นิดหนึ่งครับ
ใหญ่นิดนึง
เดี๋ยวร้อยสิบเก้ากำลังดีเลย
ก็ต้องลองก็ทำไงได้อาชีพนี้เอ้าเราเป็นคนจากจังหวัด
ครับ บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้
ก็วันนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจผมนะครับเต็มที่แน่นอนครับผม
โอเคขอให้โชคดีครับผม
นะครับผมลูกขวัญฟูจีไม่มีครับ
ลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยววันนี้เจอกับฤทธิเดชเราเคยชกกันไหม
เคยครับ
เคยครั้งไหม
ใช่ครับ
ที่ไหนวันนั้นด้านเมืองที่ไหน
นี่แหละครับกตกรครับ
ที่นี่เหรอเป็นไงวันนั้น
แพ้คะแนน
วันนั้นอ่าร้อยเท่าไหร่อ่ะ
ร้อยสิบเก้า
วันนี้เราได้ร้อยยี่สิบเอ็ดใช่ไหมเขาร้อยยี่สิบเขาต่อยเราหนึ่งปอนด์ใช่ไหม
ใช่ครับ ปอนด์หนึ่งครับ
ของเรานี่สไตล์ยังไงฝีมือหรือว่า
ก็ฝีมือครับ
ได้หมดเลยนะแล้วแต่เขามายังไงก็ไปอย่างนั้นนะนะเอารถซ้อมอยู่กับใคร
ครับ ครับ อยู่กับ
พี่ทอนเหรอ
พี่ดอนครับ
ซูจีนะ
ใช่ครับ
ซ้อมมากี่วันเราไหม
ยี่สิบกว่า
ก็ ถือว่าร่างกงร่างกายช่วงหลังนี่ก็เพิ่งกันนะ
ครับ
อ่าเราสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสองครับ
พอเช้ามาพอดีไหม
ใช่ครับ
อ่า สามฟองหลังเป็นไงบ้างผลงาน
ก็ แพ้ชนะ
แพ้กี่ครั้ง
สองครับแล้วก็ชนะเพชรโชคชัย
อ่าชนะหนึ่งครั้งนะ
ครับ
วันนี้เจออีกครั้งหนึ่งเขามีอะไรบ้างที่เดี๋ยวเจอเห็นเห็นที่ชกกันมา
ตีนซ้ายครับ
ตีนซ้ายถ้าการตีนซ้ายได้นี่ก็น่าจะโอเคนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
หนึ่งการครับ
น้ำหนักปล่อยๆทีนะ
ห้าสิบแปดครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ก็ฝากแฟนคลับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้เต็มที่ครับ
โอเคขอบคุณน้องชายขอให้โชคดีครับนี่ครับเนื้อตัวปึ๊กเลยเกินวันนี้